สวัสดีค่ะ สวัสดีกลับมาพ้อกัน Dee Dee สุขภาพดีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆค่ะ กับข้าวเที่ยวถ้วยเดียวเนาะค่ะ ก็คือ หมูตุ๋นค่ะ หมูสับตุ๋นค่ะมื้อนี้คือวัตถุดิบของหนูดีเนาะค่ะเนาะ หมูสับค่ะ หมูสับ ตอนนี้ข้าวของเนาะค่ะเนาะข้าวก็แพง แนวกินก็แพงค่ะ น้ำมันก็ขึ้น ขึ้นทุกอย่าง เศรษฐกิจ ตอนนี้สิกลายเป็นเศรษฐกิจบ่ดีแล้วค่ะ ประเทศนอก พอเกิดสงครามอีกแล้ว สงคราม อูไครนาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หมูสับค่ะ มาเข้าเนื้อเรื่องเฮาต่อค่ะ อันนี้ก็ ต้นหอมค่ะ หอมที่หนูดีซอยแล้วกระเทียมค่ะ กระเทียม ก็ตามไปด้วยพริกไทยค่ะ ตามไปด้วยพริกหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ พริกเม็ดนึงค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยเครื่องปรุงค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมกับ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ อย่างละช้อนโต๊ะค่ะ สิ่งที่หนูดีสิใส่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยค่ะ หมูสับค่ะ หนูดีสิหมักค่ะ หนูดีสิใส่เครื่องเนาะค่ะเนาะ ก็ลืมบอกไปว่า ใส่เครื่องค่ะ พริกไทย ตามด้วยกระเทียมค่ะ ต้นหอมค่ะ ตามไปด้วยซอสหอยนางรมเนาะค่ะเนาะ ตามไปด้วยค่ะรสดีค่ะ เอ้ย ขนอค่ะ ใส่น้ำซุปเข้าไปนำค่ะ แล้วหนูดีสิหมักค่ะ คนให้มันเข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนูดีหมักแล้ว ใส่ ต้นหอม ใส่พริก ใส่ กระเทียม ใส่พริกไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยขนอ1ก้อนค่ะ ละลายน้ำค่ะ คือให้เฮ็ดให้มันเป็นน้ำซุปเนาะค่ะ แล้วก็หนูดีก็สิเตรียมเอาไปนึ่งละค่ะ นึ่งใส่หม้อ ตุ๋นใส่หม้อหรือนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ อันนี้เตรียมพร้อมสินึ่งแล้วค่ะ รอให้หม้อมันร้อนก่อนนะคะเนาะ หนูดีถึงสิเอา หมูสับเนี่ย ใส่หม้อตุ๋นหรือนึ่งค่ะ ก็เอิ้น หมูสับ ตุ๋นค่ะ หมูสับตุ๋น กระทะของหนูดีค่ะ หนูดีตั้งแล้ว หม้อก็สิเริ่มร้อนแล้วค่ะ รอให้หม้อ ร้อนแล้วค่ะ หนูดีก็สิใส่หมูไปค่ะ หลังจากนั้น หนูดีก็สิปิดฝาค่ะ หนูดีก็สิตั้งเวลา23นาทีค่ะ ละค่ะ หมูสับ ได้ละค่ะ สุกแล้ว ตุ๋นหมูสับค่ะมื้อนี้ ตุ๋นหมูสับแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในกันว่ามันสุกดี เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ สุกแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตุ๋นหมูสับของหนูดีมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิซิมค่ะ แซ่บค่ะ สูตรนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังสุพาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้ หั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ หอมฉุยเลยล่ะค่ะ รสชาติใช้ได้ค่ะ กินได้ทั้งเด็กน้อยและผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ดีต่อสุขภาพค่ะ